ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองสโมสรครับตอนนี้แพร่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับจะมาในชุดเสื้อสีแดง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันไทยลีก 2 ฤดูกาล 2023-2024 ครับ matchday ที่ 26 ครับ แพร่ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดครับ ทำการแข่งขันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมครับ คิกออฟเวลา 18.00 ครับ
ที่ 12 ของตารางครับส่วนพัทยายูไนเต็ดอันดับที่ 6 ของตาราง
ครับ แพร่ยูไนเต็ดครับมาในแผน 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูนี้เป็นหมายเลข 80 ครับชมพัฒน์บุญเลิศครับ แผงกองหลังครับ 4 คนครับไล่จากซ้ายไปขวาครับหมายเลข 2 ครับอาจารย์นายถาวรศักดิ์ครับหมายเลข 50 ครับ กิษณะดาวกระจายครับหมายเลข 36 ครับชาติเวชสิงโตหมายเลข 17รังสิมันโสมประคำครับแผงกองกลางครับ 4 คนครับหมายเลข 10 ครับเศรษฐวุฒิวงศายครับหมายเลข 5 ลูคัสดับเบิลแมนครับหมายเลข 7กิตภาพอุปชาคำหมายเลข 77 ครับ หัวศิลป์ปานวินเริ่มเกมครับ พัทยาได้เขี่ยบอลเริ่มเกมแทงมาช่องกลางครับ เอาแพ้ดักได้เร็ว กิติภาพเปิดโค้งๆมาอุ้ยบอลรับหลุดลูกนี้เอ้า ผู้ตัดสินน่าจะมองว่ามีการไปโดนตัวผู้ รักษาประตูแล้วครับ จับเป็นฟาวก่อนครับ ลูกนี้ครับ โอ้โหมีรับหลุดให้เห็นเหมือนกันครับชัยนรงค์ครับ ช่วยกันแย่งได้ดีครับเศรษฐวุฒิให้ต่อมาการในดีดเข้ากลางมาที่เอลิเวโตแล้วแทงเอาทางขวาโอ้ยติดหนึ่งวรุณบุญสุขยิงเลยลูกนี้โอ้โหบอลเฉียดเสาออกไปครับ โอ้ได้จบจังหวะนี้นี่ได้ลุ้นทีเดียวครับแพร่ครับลูกยิงของวรุณบุญสุขครับ โอ้ทีมสตาฟของพัทยานี่โอ้ต้องลุกขึ้นมา โวยเกมรับเลยครับ โอ้จังหวะ เพจกันได้ดีครับแล้วก็แย่งบอลเล่นของแพร่นี่ลงมาน้อยครับ คริสเตียนเล็กให้มาที่สิทธิโชคพาโสเข้าขวาแล้วลองซัดลูกนี้บอลพุ่งดีเหลือเกินครับแต่ ยังไม่เข้ากรอบครับโอ้โหจังหวะยิงนี่ ถือว่าได้ลุ้นทีเดียวครับสิทธิโชคพาโสครับ สองทีมเลยครับเกมรับเนี่ยไม่ยอมให้หลุดกันมาง่ายๆครับสิทธิโชคพาโสแทงมาช่องนี้คริสเตียนเล็กเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไม่เข้ากรอบอีกครับลูกยิงของคริสเตียนอเล็กครับโอ้โหได้หลุดมาล่อเป้าแล้วครับแล้วไม่มีธงของผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยครับลูกนี้ครับ โอ้โห แพร่นี่ โชค ให้เข้าในมาคริสเตียนเล็กจะพลิกลูกนี้ไม่ได้แล้วครับ จะฟ้องว่าเหมือนแขนของ ชาติเวทเนี่ยจะไปโดนหน้านิดนึงครับ โอ้ผู้เล่นของแพร่นี่ก็มาพยายามประท้วงผู้ตัดสินเหมือนกันครับ วางทะแยงออกมาโอ้เศรษฐวุฒิได้แลบมาตรงนี้อีกแล้วโอ้เกี่ยวได้ครับยังไม่ออกครับ จ่ายคัดแบ็คเข้ามาได้ยิงโอ้โห เป็นกิติภาพครับยิงตรงนี้ก็ยังติดอยู่ครับ แล้วเกมของพัทยาสิทธิโชคพาโส ฟรีคิกของแพร่ครับยิงมาลูกนี้เอาแล้วบอลแฉลบมาเข้าทางของกฤษณะโอ้โห ยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อนะครับกฤษณะดาวกระจายครับ โอ้เล่นสั้นๆมาที่ลังสิมัน เปิดคอร์สเข้าในมาโอ้ได้หม่งลูกนี้โอ้ตรงตะข่ายครับโอ้โห เป็นเอลิเวโตดาซินวาครับ โอ้โหเนี่ยครับยิงให้แพร่ยูไนเต็ดเดี๋ยวขึ้นนำมาแล้วครับ1-0ครับ จังหวะมงนี่โถมตัวมามงเนี่ยโอ้โหทิศทางเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟไม่ได้แล้วครับ เร็วมาแล้วครับให้มาทางขวาที่ หลังซิมันครับเปิดหยอดเข้าในมาตรงนี้เนี่ย โอ้โหได้โขกเต็มหัวเลยครับย้อนกลับมาที่เสาแรกเนี่ยหมดสิทธิ์รับเลยครับชัยนรงค์ครับ เนี่ยดูจังหวะ เล่นสั้นเข้ามาครับแล้วก็ให้หลังซิมันครับ เปิดหยอดเข้าในมา เอลิเวโต้มงเต็มหัวโอ้โหเรียบร้อยครับขึ้นนำไปได้ครับ1-0ครับ ลูคัสยกมา จะให้กับแอตตาไอเนียมี ฟาวิโอมาให้กับเศรษฐวุฒิเปิดเข้าไปเข้าซ้ายอีกยังไม่ได้จบแถว2ลองยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับแพร่ โอ้หาเหลี่ยมยิงไม่ จังหวะ2โดนมงมาได้ โอ้มงมาตรงนี้ชมพัฒน์ออกมาคว้าไว้ได้แล้วครับ โอ้แล้วเหมือนจะมีจังหวะ ไปศอกหรือเปล่าครับ วางบอลหยอดเข้ามาได้มงตรงนี้ ผู้ตัดสินบอกว่า เหมือนบอลจะไปโดนผู้เล่นของเอ้าแล้วตรงนี้มี ปั๊มกันอีกโอ้โหยังไงครับ ชมพัฒน์ครับ ปัณวัฒน์มงต่อมาให้กับเอลิเวโต้เราวิ่งนำทางไปแล้วปัณวัฒน์ โอ้เอลิเวโต้ เอาเอลิเวโต้เหมือนจะไป ไข่นอกเกมไข่ครับใบแดงไปครับดูครับ น่าจะเป็นธนกรครับโดนใบแดงครับแล้ว ออกเป็น ธนกรครับโดนใบแดงครับ ครองบอลของเอลิเวโตบังอยู่ตรงนี้แล้วดึงยื้อยุดกันไป โอ้คือเหมือนจังหวะ จะวิ่งนี่มันทำท่าเหมือนง้างเท้า ไปดูดวนอยู่กับภูฟ้าแต่งออกมาสุดเส้นคัตแบ็กเข้ามาโอ้โหไม่มีเพื่อนจบครับ จังหวะเข้าฮอตหลังนี่แทบจะไม่มียั้งเลยครับมงเช็ดมาต้องระวังให้ดีครับบังให้ดี ชมพัฒน์ปล่อยบอลเข้ามาในกรอบไปโทษแล้วขวาไว้ได้ครับ จังหวะกระโดดข้ามนี่เหมือนจะไปโดนขาของชมพัฒน์หรือเปล่าครับคริสเตียนอเล็กครับ โอ้โหครึ่งหลังนี่มี จังหวะก้ำกึ่งจังหวะหวาดเสียวนี่ให้ต้องมาดูภาพช้ามาดูรีเพลย์ตลอดครับ โอ้จังหวะขวาบอลของชมพัฒน์บุญเลิศครับ ไม่โดนครับลูกนี้ครับ <laughs> ไม่โดนจริงๆครับโอ้ต้อง วางบอลยาวขึ้นมาและพุทธศิลป์ปนวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเก็บ 3 คะแนนครับเอาชนะพัทยายูไนเต็ด 1-0ครับ
แพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ พัทยายูไนเต็ดไปได้ 1-0ครับโอ้ถือเป็นการ คว้า6คะแนนเลยครับในการเจอกับพัทยายูไนเต็ดครับ
แพร่ยูไนเต็ดผ่านพ้น
ในเลกแรกเนี่ยบุกไปเยือนพัทยาก็ชนะมาได้ 3-1ครับแล้ว
26 นัดครับขยับขึ้นไปมี 33 คะแนนครับ
วันนี้เนี่ยสามารถเอาชนะได้
สำหรับโปรแกรมในบ้านนัดต่อไปของแพร่ยูไนเต็ดครับวันอาทิตย์ที่
1-0ครับ
10 มีนาคมครับ
จากการทำประตูของเอลิเวโตดาซินวาครับ
จะ พบ กับนครศรียูไนเต็ดที่สนามห้วยม้าสเตเดียมแห่งนี้ครับและในส่วนของสโมสรแพร่ยูไนเต็ดนะครับในวันนี้นะครับต้องขอความร่วมมือทางแฟนบอลเจ้าบ้านของเรานะครับ วันนี้ยังคงอยู่ในสนามก่อนนะครับ เราจะให้ทาง